ทำบุญแล้วก็ ทำทานบ้างครับ สาธุ ขอให้ผลแห่งทานครั้งนี้ จงส่งผลถึงพ้องหมาจรณห้วยกะปิ5ห้วยกะปิ6ด้วยเถิด และขอให้ผลทานครั้งนี้ส่งผลให้กับข้าพเจ้า ขอให้พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ปราศจากโรคภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เมตตา นารีอุปถัมภ์ค้าขายร่ำรวยกิจการงานเจริญก้าวหน้าด้วยเถิดสาธุ เอาเฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาน้องนินกินก่อนนี่มานี่มานี่อย่างนี้เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยอย่าไปแย่งน้อง ตรงนู้นก็เทให้กินไปกินดิ ตรงนู้นน่ะเทไว้แล้ว บอกว่าไปกินตรงนู้นอย่ามาแย่งน้อง ตรงนี้ของน้อง กินไหมลูกน้องนินกินไหมลูก ทำทานครับ ไปแล้วครับ